สวัสดีครับ ตอนนี้ Apple ปล่อย iOS 17 ออกมาให้ทดสอบกันถึง Beta สาม กันแล้ว พร้อมกันนั้นก็มีบั๊กสำคัญในแอป Line ที่ต้องรอการแก้ไขกันต่อไปครับ เพื่อนๆ สามารถดูปัญหาที่เกิดขึ้นได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ หนึ่งในคำถามสำคัญที่เพื่อนๆ ถามกันมาต่อเนื่องคือ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แก้ปัญหาเรื่องความถี่ในการแสดงผลของหน้าจอสำหรับ iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone สิบสี่ Pro Max หรือยัง คำตอบคือแก้ไขแล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้ว เพื่อนๆ จะเห็นว่าเมื่อเราลองเลื่อนหน้าจอเร็วๆ ความถี่ในการแสดงผลขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้งานได้ลื่นๆ ดูหน้าจอได้อย่างสบายตาเลยครับ และในหน้าจอล็อกในขณะที่ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรบนหน้าจอ ก็จะแสดงความถี่ที่ ศูนย์ เฮิรตซ์ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกด้วยครับ สำหรับวิธีการแสดงตัวเลข frame rate และความถี่นี้ สามารถทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี เพื่อนๆ สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iOS 17 Beta ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดปุ่มรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ